เอาท่านผู้ชมครับเช้านี้เรามาติดตามกรณีตัวอย่างกรณีศึกษาที่จะเป็น วิทยาทานเป็นสะพานบุญให้กับ ทุกท่านที่รับชมรายการเราอยู่นะครับคุณพี่ทั้งสองนี่มาจาก สวนผึ้ง
สวัสดีครับ
ราชบุรีสวัสดีครับคุณพี่ผู้ชายชื่ออะไรฮะ
ฉลองชิมเสือครับ
คุณสลองนะคุณแม่บ้านชื่ออะไรอ่ะ
สุภาพรฉิมเสือค่ะ
ครับคุณสุภาพรชื่อเล่นมีไหม
สุค่ะ
คุณสุคุณสุนี่ ทำอาชีพก็ค้าค้าขาย
ขายขายกะทิสดค่ะ
กะทิสดที่ตลาด
ที่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อที่หน้าบ้านเลยสวนผึ้งนะสวนผึ้งนะมาหาหลวงพ่อครั้งแรกเป็นอะไรนะ
ในหมู่บ้าน ค่ะ หนู
ครั้งแรกเลยที่มา
เนื้องอกที่ตับค่ะหนู
เนื้องอกที่ตับใครเป็น
หนูเป็นค่ะหนึ่งจุดเก้าเซน
หนูเป็น หนึ่งจุดเก้า เซน เดือนไหนครับพอจะจำเดือนไหม
เอ่อ หกเมษา
หกเมษาก็มายับลายับ
มารับยา
มา หลวงพ่อตอนนั้นนะวันที่หกเมษาแล้วเป็นเป็นยาชนิดไหนที่ไปทานนะฮะ
ค่ะ ก็มีเขาน้ำผึ้งแล้วก็ยาต้ม แล้วก็มีแคปซูล
แคปซูล
แล้วก็มีดองเหล้าค่ะ
แคปซูล อ๋อ
น่าไปครบเลย
แล้ว หลังจากที่กินไปแล้วไปตรวจหมออีกครั้งเป็นไง
หายไปแล้วค่ะ
ก็คือเนื้องอกตรงนั้นอะ
หายไปเลยที่อยู่กับขั้วตับเนี่ยค่ะ
ก็
ขั้วตับ
ค่ะ จุดที่อันตรายที่สุด
ก็ไป จุดที่อันตรายที่สุดนะฮะ หลังจากกินยาหลวงพ่อไปกี่เดือนนะ
ยี่สิบวันค่ะ กิน
ยี่สิบวัน
กิน
แล้วก็เข้าไปตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจซ้ำ
ค่ะ
ทางหมอทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าหาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่ใช่ไม่หาไม่เจอหมอหรือไม่เจอโรค
เขา ไม่เจอโรคครับไม่เจอโรคเนื้องอกหาย
ไม่เจอไม่เจอเนื้องอก
ไม่
ครับ
แล้วค่ะ
เจอเนื้องอกนะครับแล้วหมอสงสัยไหมหมอถามอะไร
เขาก็สงสัยแล้วเขาก็ไป เอ่อเชิญอาจารย์หมอมาดู
อ๋อเชิญอาจารย์หมอมาสัมภาษณ์เลย
จะมารักษาเลยค่ะ อีกคนหนึ่งขอเข้าที่ประชุม
อ๋อ เข้าที่ประชุมเลยนะ
ค่ะ อาจารย์หมอเข้าที่ประชุม
ขอขอนำเรื่องเข้าที่ประชุม
อ๋อเข้าที่ประชุมเลยว่าเอ๊ะมันหายได้ยังไงอะไรยังไงนะแต่
ใช่
คือ
หนูหนูนี่มีความเชื่อความมหัศจรรย์หรือในเรื่องของสมุนไพรใบยาอยู่แล้วใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เลยค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าพอหนูรู้ปุ๊บหนูก็ไม่ไปโรงพยาบาล หนูก็เลยมาเอายาหลวงพ่อกินก่อนที่จะไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
มีช่วงเวลาก่อนรอเอ็กซเรย์ประมาณเดือนหนึ่งครับก็เลย
รอเอ็กซเรย์อีกหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยมาเอายาหลวง
แล้วก็มารับยาหลวงพ่อ
รับเลยหนูไม่รอค่ะ
ใช่
ไม่รอหมอแล้วอ่าวันนี้มาเป็นรอบที่เท่าไหร่
ครับ รอบ
สามค่ะ
รอบที่สามแล้ว
สามครับ ครับผม
นะครับการที่มารอบที่สามนี้เราเราจะแก้ไขในจุดไหนที่เราเป็นตอนนี้
คือ
เออ
มันตรงที่ตับอ่ะมันไม่มีแล้วแต่ว่าเลยตับขึ้นมาหน่อยตรงกระบังลมก็ที่กั้นระหว่างปอดกับตับ
เป็นถุงน้ำ
มีถุงน้ำ
เป็นถุงน้ำ
ใช่ครับ
ที่ไม่อันตรายแล้วก็ไม่ได้อยู่จุดที่อันตราย
แต่ว่าอยากให้มัน
แต่ว่าอยาก
อ๋อ
ก็หมอคุณหมอจะผ่า
ให้มันยุบให้หมด
ครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคุณ สุนะฮะก็นำไปรับประทานอย่างจริงจัง
ไอ้ ทางม้าลายช่วยแจ้งหน่อยยาหัวใจยังอยู่ไหมมีไหม
นะ ก็คุณสุเอง หลังจากที่ไป ตรวจซ้ำก็มีถุงน้ำนะ
ค่ะแต่อยู่คนละที่
นะฮะ และอยู่แต่อยู่คนละที่เป็นจุดที่ไม่อันตราย
ไม่อันตรายแล้ว
ไม่อันตรายแล้ว
นะคุณ
ก็ไม่น่าจะใช่มะเร็งอาจารย์หมอบอกค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็ว่าอยากให้มันเหมือนกับว่าให้ฝ่อ อาจารย์หมอก็จะนัดอีกวันที่ยี่สิบสามเนี่ยค่ะไปเอ็กซเรย์อีกแล้วก็เหมือนกับจะให้กินยาแต่ว่ามาเอายาหลวงพ่อก่อนเพราะมั่นใจ
อืม โอ้มั่นใจ
มั่นใจว่ายังไงก็ต้องขนาดตับยังหายตับเนื้องอกยังหาย
เออถุงน้ำถุงน้ำเนี่ยมันไม่อันตรายด้วยนะ
แค่ถุงน้ำมันก็ ใช่ค่ะแล้วไม่อันตรายด้วย
เออเออ
ก็ยังไงก็หาย
แล้วแล้วพี่ผู้ชายเป็นอะไรวันนี้
อ่าผมเป็นต่อมลูกหมากโตครับ
อ่ามันถือนะต่อมลูกหมากโตอาการเป็นไง
ก็จากเมื่อก่อนนี้ก็คือเวลาฉี่มันก็จะแสบจะขัดเหมือนมีอะไรมาคาอยู่ตลอดนะครับ
ฉี่ อ๋อปวด
แล้วก็ มามีปวดตุ๊บๆตุ๊บๆบ้างเดี๋ยวนี้มันก็จะฉี่สบายแล้วไม่ปวดไม่ขัดไม่แสบ
ครับ ครับ อ๋อไม่ปวดคัน
ก็ไม่บวม
ครับผม
ไม่บวมด้วย
ใช่ครับไม่บวม
นะครับอ่าโอเคคุณสุฮะในสิ่งนี้อยากจะบอกกล่าวเพราะหลายคนไม่เชื่อเรื่องสมุนไพรมายามันสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราและที่สำคัญก็คือต้องกินอย่างไงถึงจะได้ผลอย่างตามที่หลวงพ่อบอกยังไงฮะจะได้
ต้องมีวินัยในการกินค่ะ
มีวินัยในการกินนะ
กินให้เป๊ะ
กินให้เป๊ะ
กินยากก็ต้องพยายามกินให้ได้ถ้าอยากหาย
อยากหายต้องกินนะ
ใช่ค่ะ
เออฮะ
กิน กินยังไงก็ได้
โดยเฉพาะความยากคือขมมากแต่
คือขม
ฮะ
ว่าดีมาก
ขมแต่ก็ถ้าอยากหายก็ต้อง
ที่ดูพี่นะผิวพรรณหน้าตาพี่ดีขึ้นเนาะหลวงพ่อทักนะเออหน้าตาสดใสขึ้น
ดีค่ะ ใช่ค่ะ
เออเหมือนกับเราคลายวิตกกังวลที่มันอยู่ในร่างกายเรานะมันหายไป
ใช่ค่ะ ตอนที่เป็นนี่แบบว่าร้องแบบร้องจน
อืมลอง
ตอน
คนรู้
ตลอดนะ
ไปฟังผลรอบล่าสุดนี่ ลุ้นน้ำตาร่วง
คนละคนละ <laughs> ก็เป็นอันว่าวันนี้คลายวิตกกังวลในใจทุกอย่างเลย
สบายใจมากเลยค่ะ
สบายใจมาก
เนื้องอกยังหายถุงน้ำยังไงก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เขาเป็นเนื้องอกที่ตับอันตรายนะ
มีแต่กังวลแค่ตรงนี้กลัวจะเป็นเนื้อร้ายแค่นั้นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ตอนแรกก็อย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็กลัวจะเป็นเนื้อร้ายอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็คิดอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้แบบสุดเลย
หนูหนูหนูขยับเข้ามาอีกนิดนึงอ่ะอ่ะไปทางนี้ไปทางนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะ หนูเป็นอะไรนะ
ไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษอย่างนี้จิ๊บจิ๊บไหมนะของเราของเขานี่หนักนะ
ค่ะ อยู่ในจุดที่ขั้วตับอยู่ในจุดที่อันตรายด้วย
ไม่คือมันย้ายที่ไปย้ายที่มาเราไม่รู้เอ๊ะมันมีปัญหาอะไรไหมคือมันไม่ได้อยู่จุดเดียวทีแรกมันขึ้นตรงนี้ก็ย้ายมาตรงนี้ย้ายไปทั่วไง
ฮะ
<laughs> ก็เลยว่า
อ๋อกระจายไปทั่ว
อ่าแต่มันก็คือขึ้นเม็ดเดียวแต่มันไม่ได้หลายเม็ดแต่มันเหมือนมันย้ายจุดขึ้นเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบภาวะแบบเราไหมไง
ครับครับเคล็ดลับในกินกินยาสมุนไพรบอกให้หน่อยนะ
อ่าไปรับไอ้น้ำมันว่านม้าห่อยังมีไหมนะ
หนูกินให้มีวินัยกินก่อนกินข้าวครึ่งชั่วโมง
แล้วก่อนก่อนครึ่งชั่วโมงเลยเหรอถ้าหลัง
อ่ามีไหม มี
ฮะ
ถ้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ลองหน่อย
หรือว่า
ไม่รู้อะแต่แต่หนูกินครึ่ง
อ่าไม่มีสักขวดสองขวด
ฮะ
ชั่วโมงอะก่อนกินข้าวตื่นมาหนูก็จะกินก่อนเลยกิน
บ้างไหมนะ
ฮะ
ยาก่อน
กินยาก่อนนะแล้วก็
เพราะว่าหนูจะกินอะดองเหล้าอะเป็นสุดท้ายเพราะว่าดองเหล้าค่อนข้างจะมึนมึนแต่มึนนิด
ฮะ
เออนี่แหละนี่แหละเหล้าขาว
เดียว ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้อะไรแป๊บเดียวกินแล้วก็นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายอย่างหนูก็ไม่กินเหล้าเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าของหลวงพ่อเป็นสมุนไพรค่ะไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย
อ๋อ ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ตับหนูอะไปไปเอ็กซเรย์รอบรอบหลังเนี่ยตับสวยมาก
ก็ แอลกอฮอล์มันจะจืดลง
อืมเห็นไหม
ไม่มีตำหนิเลย เอ่อค่าไตก็เจาะเลือดแล้วไม่มีปัญหา
ครับ
อืม
ที่บอกว่ากินสมุนไพรจะทำลายตับทำลายไตไม่จริงค่ะของหนูตรวจมาหมดแล้วไตดีตับดีหมด
อืม อ
อืมเห็นไหม
ืม
จนคุณหมอนี่แบบว่างงต้องทั้งหมอเฉพาะทางทั้งทั้งอาจารย์หมอตอนนี้หนูสองหมอแล้ว
งง ฮะ หมอเขาบอกว่าเขาคุยกันยังไงว่าเอ๊ะมันไปไหนยังไง
เขาเหมือนค่อนข้างที่จะเครียด
เขายังไม่บอกเราแต่เขาสงสัย
เคลียร์
เขาสงสัย
เครียดว่าหายไปได้ไง
คือเมื่อวานนี้เขาก็โทรมานัด
อ่า
ใช่เขาก็จะเอา
เขาขออัลตราซาวด์เพิ่ม
เขาก็จะเอารูปปัจจุบันกับรูปอดีตมาแล้วทีนี้ปัจจุอดีตเนี่ยมันหาย
ครับ ครับ
เอ้ยปัจจุบันเนี่ยมันหาย
ครับอดีต
อดีต อดีตมันมีภาพเป็นหลักฐานอยู่นะ
อดีตมันมีมันมีเนื้องอกที่ขั้วตับแต่ปัจจุบันมันไม่มี
ภาพมีหลักฐาน อ๋อชนิดที่หมอใหญ่ต้องมาคุยกับเราเลย
ใช่
ใช่ค่ะขออนุญาตเข้าที่ประชุม
แต่พอหมอใหญ่มาดู
ขออนุญาตเข้าที่ประชุมเพื่อศึกษาเลย
เพราะเพราะว่าหมอเฉพาะทาง ไม่ไม่เคยเจอเคสแบบนี้
อ๋อ
ขอเป็นกรณีศึกษา
ครับอันนี้ก็คือเป็นบุญเป็นกุศลที่คุณสุและแฟนได้มาที่นี่ก่อนกลับทุกครั้งกราบขอพรนะพี่นะ
ค่ะ
ขอพรจากหลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์นะ
ค่ะ
นะครับซึ่งสิ่งนี้คือโรคร้ายต่างๆที่อยู่ในใจอยู่ในร่างกายนะฮะกำลังใจมาอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือการกินยาทุกอย่างต้องไม่เครียดนะถ้าเครียดเมื่อไหร่โรคมันกำเริบโรคมันลุกลามแน่นอน
แล้วทุกครั้งที่ไปเอ็กซเรย์หนูจะจุดธูปบอก
จุดธูปบอกด้วย
บอกกลางแจ้ง
นะฮะ
แล้วหนูเข้าไปเอ็กซเรย์หนูก็จะบอกพ่อปู่ตลอด
อ่านะพ่อปู่นะ
คือจะอยู่ในใจหนูจะพูดตลอด
ครับ
ยันเข้าห้องเอ็กซเรย์หนูก็เอ็กพูดจนพูดจนเอ็กซเรย์เสร็จ
พูดเอ่ยเอ่ย ครับ
ขอให้รักษาขอให้หายขอทุกอย่างพูดแต่สิ่งดีๆ
อ่า ครับคุณน้องชื่ออะไรนะ
วรธิยาค่ะ
พวรัตยาเป็นอะไรนะ
เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวตัวอย่างนะครับอยากให้คุณน้องฟังพี่สุเขานะครับว่ากินอย่างจริงจังตั้งใจและตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งนะแล้วคุณแม่เป็นอะไรวันนี้ที่มา
ค่ะ เอ่อเป็นมะเร็งลำไส้กับรังไข่ค่ะ
โอ้นะฮะอันนี้ก็ถ้ามียาพวกผสมแอลกอฮอล์ผสมเหล้าก็อาจจะ ตั้งใจหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะเมา
มันจะยาก
ก็จะมึนๆแป๊บเดียวค่ะนอนกินแล้วก็นอนเดี๋ยวก็ทำงานได้ปกติ
แป๊บเดียว ครับครับอ่ะก็วันนี้เบอร์คุณพี่สุเบอร์โทรหน่อยฮะ
เอ่อศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
สี่แปดศูนย์สาม
สี่แปดศูนย์สามมาจากอำเภอสวนผึ้ง
ค่ะ
จังหวัด
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีคุณน้องมาจากไหนนะ
มาจากปราจีนบุรีค่ะ
โอ้โหนี่มาไกลอีกปราจีนบุรี
หนูอ่ะไม่ได้เป็นแค่เนื้องอกหนูเป็นไมเกรนแล้วไมเกรนหนูอ่ะมันหายไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รอบรอบแรก
นะ อ๋อรอบแรกนี่เขามารอบที่สามนะครับ
อ๋อ
รอบแรกที่พี่สัมภาษณ์หนูหนูหายเลยร้อยเปอร์เซ็นต์หนูไม่เคยกินยา
อ๋อนี่เคยให้สัมภาษณ์มารอบ
ให้แล้วค่ะแต่ว่า
ผมจำไม่ได้
แต่ว่าไมเกรนอ่ะหายจริงๆเลยค่ะ
อ่าก็อยากให้ทุกท่านไปดูใน TikTok นะนะคุณสุก็จะเป็นหนึ่งในกรณีศึกษานะฮะคุณน้องนี่ก็ไปดูใน TikTok นะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปดู
เปิดเปิดเปิดโรคมะเร็งเนื้องอกอะไรให้คุณแม่ดูจะได้มีกำลังใจ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราตั้งก็คือว่าโรคมะเร็งห้ามเครียด
ค่ะ
ห้ามเครียดตัวเดียวเลยต้องคิดว่าเนี่ยร่างกายสังขารเราวันนี้ต้องขอพรขอขอคืน
ค่ะ
นะแล้วทุกอย่างมันจะหายก็เป็นกรณีตัวตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาคุณสุนะฮะขาย กะทิสด
ค่ะ
อยู่ที่ตลาด
อ่าสวนผึ้งค่ะ
สวนผึ้งนะครับก็เห็นครอบครัวนี้แล้วดีใจเพราะหลวงพ่อทักหน้าตาดีขึ้นเพราะว่าคงติดตามกันอยู่นะครับก็ฝากทุกท่านเลยฮะอาโรคยาอาศรมโครงการดีๆเมื่อกี้ก็เห็นว่าเนี่ยได้ได้ทำบุญร่วมบุญนะขอหนึ่งตัวอย่างที่ นะครับอันนี้ก็จะร่วมสร้างที่พักอย่างมาไกลๆอย่างเงี้ยมีที่พักที่ปฏิบัติธรรม
บางทีแล้วก็แหวนนะคะค้าขายที่แหวนค้าขายดีมาก
นี่นะครับ อ่าว่าแหวนเนี่ยคือจะเป็นสวดคาถา
อ๋อ
อุอากาสะสิริโภคานมาสโยเงินทองไหลมาก็จะส่งเสริมในการทำธุรกิจการค้าขายด้วย
แล้วแฟนหนูก็ใส่ทุกวัน
อ่าเห็นไหม <laughs> ร่วมบุญห้าร้อยบาทไปหนึ่งชุดนะฮะสร้างที่พักอย่างมาไกลๆอย่างนี้จะมีจะมีที่พักมีโรงทานมีอะไรนะให้นะถ้าทานข้าวกินข้าวจากแม่ชีไปหนึ่งหนึ่งจานนะไม่ต้องเยอะก็ได้ให้รู้ว่าได้กินนะของข้างหน้านะจะได้บอกบุญจะได้ส่งบุญแล้วก็เอาโรคภัยไข้เจ็บของแม่ทิ้งไว้นี่นะไม่ต้องเอากลับให้หลวงปู่ดูแล
ค่ะ
นะครับเหมือนน้องตู่อ่ะวันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างต้องขอขอบคุณนะฮะคุณสุขและแฟนและก็น้อง ชื่ออะไรนะ
วรธิยา
วรธิยามาจากปราจีนบุรีแล้วก็ขอคุณแม่ด้วยนะครับก็จะเป็นเนื้องอกหลายจุดกลับไปครั้งนี้ขอให้หาย ขอให้ร่างกายขอสังขารแล้วกลับคืนมานะก็ขอบคุณทั้งสามท่านเลยสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ